เคยไหม เวลามีคนที่ดูดีกว่าเราล้มเหลว แล้วเราจะรู้สึกสะใจลึกๆ แม้ว่าเราจะไม่ได้พูดมันออกมา เคยเป็นไหม เวลาเห็นคนที่เคยอวดรวย ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา ดารา หรือคนมีชื่อเสียง ทำเรื่องผิดพลาดในชีวิตแล้วเป็นข่าว เรากลับรู้สึกสะใจนิดๆ หรือแม้แต่เวลาคนที่ประสบความสำเร็จล้มลง เรากลับโล่งใจ ทั้งๆที่เราไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลย ทำไมเราถึงมีความสุขเวลาคนอื่นล้ม ทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้จักเขาด้วยซ้ำ คลิปนี้เราจะมาขุดลึกเรื่องนี้กันนะคะ มีลุงชัยอายุอานามก็ประมาณ ห้าสิบ ปีเห็นจะได้ แกขายผลไม้มานานมาก แล้วก็ขายแบบง่ายๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร จนวันหนึ่ง มีนาวินเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ มาเปิดร้านอยู่ตรงข้ามกัน มีผลไม้พรีเมียมหลากหลายชนิด ตกแต่งร้านสวย ใช้บรรจุภัณฑ์ดีๆ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ลูกค้าก็เริ่มไปซื้อผลไม้ที่ร้านนาวินมากยิ่งขึ้น ลุงชัยแกเริ่มหมั่นไส้ พูดให้แม่ค้าแถวนั้นฟังว่า เดี๋ยวก็อยู่ไม่รอดหรอก ทำอะไรแบบเว่อร์ๆแบบนี้ แล้ววันหนึ่ง นาวินดันเจอปัญหาหนัก คือสั่งของมาเยอะเกิน จนต้นทุนจม จึงต้องปิดร้านชั่วคราว พอลุงชัยได้ข่าว นั่งกินข้าวไปยิ้มไป แล้วก็พูดว่า เห็นไหม กูว่าแล้วมันต้องเจ๊ง แต่คำถามคือ ลุงชัยได้อะไรจากเรื่องนี้ ร้านแกก็ยังขายได้เท่าเดิม และแกก็ไม่ได้รวยขึ้น แต่ทำไมรู้สึกพอใจที่นาวินเจ๊ง อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดังมาก มีนักร้องลูกทุ่งคนดัง เคยมีรายการไปถ่ายทำที่บ้าน แต่สิ่งที่ทำให้คนดูรู้สึกว้าวมากก็คือ นักร้องคนนี้ต้องเปิดแอร์ให้กระเป๋าแบรนด์เนม ยี่สิบ กว่าใบในทุกๆวัน จนค่าไฟเดือนละหลายหมื่นบาท พออีกไม่นาน ถูกกล่าวหาว่าเข้าไปมีส่วนร่วมกับบริษัทดังในคดีฉ้อโกงแชร์ จนต้องติดคุกติดตารางกันไประหว่างพิจารณาคดี จนมีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แซะว่าสมควรแล้ว อวดรวยเกินไป อวดดีเกินไป ถึงว่าเอาเงินมาจากไหนนักหนา สะใจที่นักร้องคนนี้พลาด แต่อีกไม่นานศาลก็ได้พิจารณายกฟ้อง แต่หลายคนได้สะใจ ได้วิจารณ์กันเสียๆหายๆไปแล้ว ทำไมนะ ทำไมเราถึงรู้สึกสะใจ เวลาคนอื่นพลาด ฉันก็เลยลองมานึกถึงสาเหตุว่า ทำไมส่วนลึกด้านมืดของเราถึงรู้สึกแบบนี้ หนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าความอิจฉาเบาๆ อิจฉาไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เรามักจะไม่อยากยอมรับ เราอาจจะไม่ได้เกลียดคนคนนั้น แต่พอเขาล้ม เรากลับรู้สึกว่า เออ อย่างน้อย ฉันก็ไม่ได้อยู่ต่ำสุด มันเหมือนกับว่าการเห็นคนอื่นล้มลง ทำให้เราไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเองมากนัก หรือบางที เราอยากได้อยากมีเหมือนเขา แต่เมื่อเขาพลาด มันทำให้เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ไม่ต่างกัน สอง คนเราชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ถ้าอีกฝ่ายสูงกว่า เราจะรู้สึกด้อยกว่า ยิ่งโอ้โหคนบ้านใกล้เรือนเคียง มักชอบเปรียบเทียบกันว่า ใครดีกว่า ใครรวยกว่า สาม ความรู้สึกเสียหน้า ถ้าคนที่เคยด้อยกว่าเรากลับมารุ่งเรือง เราจะรู้สึกว่าตัวเองแพ้ สี่ อาจจะมีนิสัยชอบซ้ำเติมมากกว่าช่วยเหลือคนอื่น คนเราบางทีก็ไม่อยากเห็นใครดีกว่าตน เอาล่ะ มาถึงจุดสำคัญกันแล้ว ถ้าเราแอบสะใจเวลาคนอื่นล้มเหลว เราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไง ข้อหนึ่ง ให้เราคิดแบบนี้ค่ะ แทนที่จะเปรียบเทียบชีวิตของเรากับคนอื่น ให้เปรียบเทียบกับตนเองในอดีตว่า วันนี้เราดีขึ้นกว่าปีที่แล้วไหม ถ้าดีขึ้นนั่นแหละคือความสำเร็จของเรา สอง ถ้าใจเรายังเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ เราก็ลองคิดว่าเมื่อเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้สิ เอาความคิดนี้มาจุดระเบิดไฟในตัว ให้มันพุ่งไปข้างหน้าเลย สาม ต้องฝึกใจของเราใหม่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ อย่าไปสะใจใครเลย แม้คนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก คนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง ล้มได้ก็ลุกได้เช่นกัน มองตัวเราเองก็เหมือนกัน วันนี้อาจทำอะไรก็ไม่ดีไปหมด แต่ว่าวันหน้าสักวันมันต้องเป็นของเรา สี่ มองความล้มเหลวของคนที่พลาด ให้มาเป็นบทเรียนสอนตัวของเราเอง ลองคิดสิว่าทำไมเขาถึงพลาดไป แล้วเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเขามาพัฒนาตนเอง โบราณท่านว่าไว้ว่า คนล้มอย่าข้าม วลีนี้ยังใช้ได้จริงๆนะคะสำหรับโลกยุคนี้ เอาเป็นว่าถ้าเราเคยสะใจเวลาคนอื่นล้มเหลว อย่าเพิ่งโทษตนเอง หรือรู้สึกผิดมากเกินไป เพราะมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราควรเรียนรู้ที่จะจัดการความรู้สึกนั้น แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังบวกแทน แล้วคุณล่ะ เคยสะใจเวลาคนอื่นล้มไหม หรือคุณคิดว่าความรู้สึกแบบนี้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆหรือเปล่า การมองโลกในแง่ดีอาจทำให้เรามีความสุขมากกว่าเมื่อเราเฝ้ามองดูคนอื่นตกต่ำ คุณคิดเห็นอย่างไร มาแชร์ให้ฟังหน่อยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ